ต่อมาค่ะ คราวนี้จะเริ่มยากขึ้น คะแนนจะคูณ2แล้วนะคะ
โอ้
เพราะว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ดูจากรูป
จรวดกำลังพุ่ง
พุ่งเสีย มันต้องใช้คำว่า
คำว่าอะไรอ่ะ
ขึ้นอ่ะบนอ่ะบนใช่โอเคค่ะโอ้โห
ช่างเหรอ
สุดกันเลย
Jump point คอนโดเราอยู่แกเราอยู่ตรงกลาง กลาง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 
Jump point คอนโดเราอยู่แกเราอยู่ตรงกลาง กลางกลางกลาง
สุดค่ะจงคือตัวกลางนั่นเอง
อุ้ยหนูไม่เคยได้คะแนนหมื่นเลยอ่ะอุ้ยหนูไม่เคยได้คะแนนหมื่นเลยอ่ะ